อุ้ยคอกชะโดขึ้นอีกแล้ว ก็เมื่อกี้นี้ได้ตัวเล็กไปตัวหนึ่งนะครับคอกนี้ เดี๋ยวจะลองตีซ้ำดูว่าอีกตัวจะกัดหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่ามีตัวเดียวหรือสองตัวนะ มีสองตัวครับสองตัว ยังมีตัวมุ้ยมุ้ยน้ำอยู่ มุ้ยน้ำใส่อยู่มีสองตัวครับ เอาเอาตัวนี้ก็เอาฮะ กัดไม่โดน อุ้ยตบตบ ตบครับเมื่อกี้นี้ ขึ้นจิบน้ำนะ ไม่เอาไหม อืมจังหวะ เสียจังหวะเมื่อกี้นี้ โดนเลย โดนเลยครับ มานี้ กัดคู่เลยครับคอกนี้ กบยางแอร์ไลน์ครับ กัดคู่เลย ก็ ทะลุนะครับเบ็ดคมๆนะครับ ก็ไซส์ไม่ใหญ่ครับประมาณสองโล นี่ฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อนะ ปลาหน้านี้ครับตัวไม่ใหญ่นะครับเป็นคอกละ ดิ้นแรงดีมากโอเคครับก็ เดี๋ยวปล่อยไปแล้วกันตัวนี้ นี่นะ กบยางแอร์ไลน์ครับคอกนี้กัดคู่เลย เดี๋ยวก็ปล่อยไปตัวนี้ ทะลุนะครับเบ็ดคมมาก ทะลุคางเลย เดี๋ยวปล่อยไปครับ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งมาปล่อยด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ผมเก็บไว้เพื่อว่าจะตี ดูก่อนว่าตัวที่สองกัดไหมนะครับ ก็เดี๋ยวปล่อยอีกตัวนึงนี่ปล่อยไปแล้วหนึ่งตัว จะเอาอีกตัวหนึ่ง นี่ครับนี่ก็อีกตัวหนึ่งไซส์เดียวกันเลยประมาณสองโล ปล่อยเลยนะฮะ อ่า ไปแล้วไปแนบเลยทีนี้ โอเคครับผมก็ คอกนี้ถือว่าดุนะครับ กัดคู่เลยสองตัวเลย แต่เราก็ ต้องขอขอบคุณเขานะครับที่ขึ้นมา ให้เราได้ถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆเนาะ แล้วเราก็ปล่อยคืนเขาไปปล่อยคืนธรรมชาติไปนะครับให้เขาไปเลี้ยงลูกเขา โอเคครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผมกบยาง แอร์ไลน์ครับ กัดตัวเบ็ดรูทมาข้างหลังเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จัดเข้าทรงเหมือนเดิมใช้ได้ต่อนะฮะ โอเคครับผมฝากด้วยครับกบยางแอร์ไลน์ครับผม สุดยอดมากครับ